สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง StyleTity อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้เป็นตารางซ้อม Easy ของผม หนึ่ง ชั่วโมงเนาะหลังจากที่เมื่อวานยางแตกเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วก็มาพักผ่อนนะนะวิ่งช้าๆซะหน่อยเก็บระยะละกัน แต่ว่าวันนี้ผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆฮะพอดีมีการพูดถึงเรื่องการวิ่งแช่ในโซนหัวใจโซนต่างๆเนาะ แล้วก็เพื่อนๆก็สอบถามว่าเฮ้ยปกติเนี่ยผมลดความอ้วนต้องวิ่งโซนสองอ่ะทีเนี้ยทุกคนก็พากันวิ่งโซนสองวิ่งแต่โซนสองวิ่งไปน้ำหนักก็ลงเนาะแรกๆก็ลงไวลงเอาลงเอาสักพักมันไปคาอยู่ที่ประมาณ ตอนแรกเนี่ยเขาน้ำหนักเก้าสิบแล้วตอนเนี้ยเขาน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดสิบสองเขาบอกว่าเขาอยากจะลดน้ำหนักเพิ่ม แต่ทีเนี้ยเขาก็ทั้งคุมอาหารทั้งพักผ่อนให้เพียงพอไม่กินของทอดไม่กินของมันวิ่งออกกำลังกายทุกวันแต่ทำไมน้ำหนักมันไม่ลด อาการนี้เขาเรียกว่าร่างกายมันชินนะมันปรับปรับสภาพของร่างกายให้มันอยู่ได้ใช้พลังงานน้อยที่สุดฮะเออโอเคแล้วทีนี้จะทำยังไงก็อย่าไปโซนสองอย่างเดียวฮะหาวันที่ว่าวิ่งเร็วๆบ้างฮะอย่างที่ว่าผมซ้อมเนี่ยก็จะมีวันอาทิตย์วิ่งยาววันจันทร์วิ่ง easy ใช่ไหมฮะวันอังคารก็เป็น speed work อาจจะไม่ต้องลง court interval ก็ได้ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะเหนื่อยหรือว่าเสี่ยงบาดเจ็บเนาะเราก็ใช้วิ่ง tempo ให้มันเร็วขึ้นมาหน่อยก็ได้แล้ววันพุธก็พักให้เบาลงหน่อยใช่ไหมพฤหัสก็วิ่งเร็ววันศุกร์ก็วิ่งช้าวันเสาร์เราก็พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยร่างกายมันจะได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่เคยชินกับการฝึกซ้อมวิ่งแบบนี้นะมันก็จะน้ำหนักลงไปอีกเรื่อยๆซึ่งผมก็มีปัญหาที่ว่าน้ำหนักมันลงไม่หยุดต้องกินให้เยอะ เพราะว่าใช้ตารางซ้อมแบบนี้ โอเค ก็วันนี้ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้วิ่ง easy บรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะไปกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่ สู้สู้ทุกคน สู้สู้พี่สู้สู้โอ้โหสุดยอดนะโอ้โหแรงทุกคน สู้ๆนะครับ โอ้ยอดสู้ๆครับสู้ๆครับ
ช่องชื่อว่าอะไร
สู้ๆนะครับ
ชื่อช่องชื่อว่า
ที่ช่องของพี่เหรอเบสเป็นไงวันนี้วิ่งกี่โล
ห้ารอบครับผม
ห้ารอบนะ ชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับ
เอาอยู่นะเอาอยู่นะไหนไปลุยโอ้โหแรงอีกแล้ว <laughs> สุดยอดสุดยอดสู้ๆนะวันนี้พี่เป็นกำลังใจให้ โอเค โอ้โห ขาแรงปันบุรีฮะทั้งคู่นี้
มันบอกว่าจะวิ่งล่า
วันนี้กี่โลพี่
สิบครับ
ฮะ
เรื่อยๆเบาๆเรื่อย
สิบคูณสิบเลยพี่หาวิ่งหวยวิ่งหวยพี่พูดเล่นพูดเล่น
ๆวิ่งราววิ่งราว
<laughs> วิ่งราวนะพี่ เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้วิ่งกี่โลครับเนี่ย
โอ้ยเอาแค่ค่ะเอาแค่เหนื่อยแล้วหยุดพอ
เอาแล้วโอ้โหเหนื่อยแล้วหยุดนี่วิ่งไม่หยุดเลยนะ สู้ๆนะครับวันนี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ได้กี่รอบแล้วครับเนี่ย ฮะ
เก้าแล้ว
เก้าแล้ว เอากี่รอบครับเนี่ยวันนี้
สองมั้ง
สิบสองมั้งด้วยฮะมั้งนี่แปลว่าไม่ชัวร์อาจจะไหลไปสิบสี่ได้
ชอบไหลกำลัง
<laughs> สู้ๆนะครับวันนี้ ครับ
อาจารย์มาแล้ว
จานมาแล้วจานมาแล้ว โอเคตอนนี้เราก็ ได้เวลาออกวิ่งแล้วนะฮะ เหมือนว่าวันนี้ผมจะเห็นใครสักคนมา เราต้องวิ่งวิ่งไปตามก่อนทันเปล่าไม่รู้เนี่ย ขาแรงด้วยคนนี้ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปตามกันว่าเขาคนนั้นคือใครนะฮะ ใครครับทุกคนผมให้ถ่ายข้างหน้าเนี่ยที่ผมเห็นแวบๆเนี่ยควบตามอยู่โคตรเหนื่อยเลย ใครก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยจานสวัสดีครับ
ถ่ายคลิปเลยนะ ไม่ออกวิดีโอบ้างก็ได้
เฮ้ยฟิตจัดฟิตจัด วันนี้จานวิ่งอะไรครับจาน
วันนี้วิ่งเพื่อสุขภาพ สี่สิบห้า นาที
เราวิ่งเพื่อครอบครัวใช่ไหมจาน
ใช่ใช่ใช่
ยินดีด้วยนะครับมีข่าวดี สุดยอดจานผมนี่ของแท้เลย
ส่งส่งตี้ไปวิ่งแทนละ
เฮ้ย
นี้ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวจะวิ่งเผื่อจานนะช่วงนี้
เอาวิ่งแค่ถึงพอ
วิ่งแค่ถึงเส้นชัยนะจาน บอกว่าวิ่งเท่าที่ไหวฮะ
ไหวเจ็ดโลยังได้อยู่
ผมวิ่งมาตอนนี้ก็ ครึ่งชั่วโมงแล้วอะ สุดยอดนะเจ็ดโลแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
เจ็ดแล้ว
โอ้สู้ๆครับ ทำยังไงก็ได้ให้หายใจให้ทัน
ยังไงก็ได้ให้มันถึงเส้นชัยอ่ะ
คนตอนนี้เราก็เปลี่ยนตารางชั่วคราวเนาะ เอา สี่สิบห้า นาทีก่อนละกัน ไป ดูดิวันนี้เท่าไหร่ สี่สิบห้าจุดสามห้า วินาทีฮะ ได้ไป แปดจุดหนึ่งเจ็ด กิโลนะ ทีเพเฉลี่ย ห้าสามห้า ครับ โอ้เอาเรื่อง แล้วเราก็ไป ดื่มน้ำนะฮะ ดื่มน้ำปัสสาวะ เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ ไปดื่มน้ำแล้วก็นั่งพักผ่อนกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปวันนี้กันเนาะ นิดๆหน่อยๆ โอเค พักผ่อนกันก่อน โอเคครับทุกคน วันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆของวันนี้นะครับผม แล้วก็มาวิ่ง easy ออกกำลังกายกันเบาๆ สี่สิบห้า นาทีกับท่านอาจารย์นะฮะ <laughs> โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ดันทุรังรันนิ่งปราณบุรีของเราก็ต้องขอลาไปก่อน ขอฝากช่อง StyleTity เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เย้